ครับ มาถาดย่ำแรงพี่น้อง
น่าจะของแม่
<laughs> คนหลายพี่น้องย่ำแรงกันเลย พี่น้องย่างก้อนหมูแล้วพอละ ดิลลี่ เออ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากราบไหว้พี่น้องเลย
สิไหวบ่ครับ อ่า
ดอกไม้สีแดง ธูปหกดอก เทียนสองเล่ม จุดสนใจภายในวัดมีดังนี้ค่ะ พระธาตุพนมพิพิธภัณฑ์บ่อน้ำพระอินทร์
อืม
หอระฆังฆ้องใหญ่ หอระฆังทอง รัตนศาลา
ต้องสวยๆหน่อย จ้า
โอ
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนลูก
้
จ้าก่อนค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้ย
ครับ
จ้านั่นแน่มา
อืม
โอ้ยโอ้ยมึงเนี่ย
อ่า
<laughs>
โอ้ยพวกขี้โองเว้ย ค่ะ
ครับ
อ่ะไหนไหนไหนถ่ายรูปกับคุณพ่อนุ ให้คุณพ่อถ่ายให้
ไหนครับคือได้ออกมาไว้นะครับ
เออบ่ไหวค่ะเมื่อยเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแลน้ำก้น
เมื่อยน้ำคน เมื่อยแลน้ำคนหน่อยพี่น้อง
เอ่อพดโพมังม่วงแตงนี่
เออ เอาเข้ามาถ่ายรอบนอกก็ได้หรอกเนาะ
แม่นเดี๋ยวเราจะไปทางโซนตลาดทางเบิ่งอันอยู่
เออไป เออไปไป ไปยางพี่น้อง รองเท้าเก่าออกแล้วพุ่นน่ะ เตะทิมพี่น้องพ่อไทย <laughs> ส่วนอ้นน้อยกับเตะกับอยู่ทางพุ่นเนาะ แม่นเจ้าซื้อน่ะแม่นอีหยัง กะละแม่เลยพี่น้อง <laughs> ครับขออนุญาตถ่ายนะได้ใหญ่ <laughs> ครับครับ อ๋อครับผม ร้านเราก็เย็นเย็นพี่น้อง <laughs> ครับเนี่ย เพื่อน เพื่อนแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ด้วยครับ
เย็นอลีตอนนี้
ครับผม คุณอันเจ้าของร้านก็งามเลยพี่น้องคนนะ
วันนี้ก็ออกมาข้าง ตลาดอีกแล้ว มาร้านก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้เนาะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ เย้ไปใช้เด้
เป็นยางเลาะตลาด
งานหลอดตลาด
แถวธาตุนี่แหละค่ะ
อ๋อ เสื้อผ้าหน้าแพรมีแต่ตัวงามๆเนาะ น้องมันนา น้องมันนายิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย
ให้บ่ให้ลงรถนำก็เลยเอามานำพี่น้อง
อืม
ให้แท้ให้ว่า
อืม
อืม
ยิ้มหน่อย อืม หาหลอดตลาด
อืม
อืมเสื้อผ้า
อยากเลาะนำอีกได้
อืม
เห็นพม่าก็อยากมานำ
อืม
รองเท้าเขามี
ค่ำเลยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยหาหกโมงละ ตอนแรกนี่แหละมันเย็นสบาย นะคะ ค่ะไปเบิ่งตอนอยู่ในตลาดเลยค่ะพี่น้อง ตลาดก็กว้างค่ะพี่น้องเอ้ย คนมากก็หลาย จึมกึมจึมกึม อืม อืม จำเอ็นบ่
เอาร้อยหนึ่ง จามจามเอ็นพี่น้อง
จำเอ็น จำเอ็นนครพนม จะแซ่บแท้
ธาตุพนม
จะลองกินเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ <laughs> คนมาหลายเลยมื้อนี้ ตลาดพี่น้องเอ้ย
เพราะมันไม่เจอแนวกินเนาะ
แม่น จะแนวกินได้มีผัก เอ๊ะผักแซลมอนผักพู ผักอยู่ผักพู ได้แนวกินนะคะพี่น้อง
แซ่บอยู่
ผักหอมบัวนี่ซื้อเพิ่มอีกละ อันบอกผักหอมบัว
บ่บ่
บ่เอาเนาะ
บาทค่ะ
เออเบิ่งน้ำพี่น้องข้างหลัง
สวนสาธารณะ
อ่า อย่างหลิงคงสิคัก ตลาดธาตุพนม อ่า อืม เจ้าของจีนเป็นตาแซ่บ ตลาด นี่สะออนหน่อยกันมาแล้ว <laughs> สวัสดีแล้วสวัสดีอีกอยู่ ซื้อผัก มันนามันนา ยิ้มหน่อย มา โอ้
ยัง มันทอง มันทอนเจ้าดอก
ออกมาหอดเฮียนแล้วครับวันนี้ครับ มาหอดเฮียนแล้วมันเป็นได้อิหยังมากพี่น้อง ได้ขนมข้าวเกรียบกุ้งมาดันพี่น้องเลย ก็ได้น้ำปลาอันนี้มาจากกันธาตุพนมผ้าน้องเต้ครับน้องอ้นน้อยไป ไหว้พระธาตุพี่น้องแต่ว่าบ่าวเพียกับสาวม่นก็ ตอนเขาไปในธาตุเขาไม่ได้ทายเพราะว่าคนน้อยเขาก็กวนก็เลยไหวนะก็เลยผ่านกลับมาพี่น้องอันนี้มันก็ได้ก๋วยเตี๋ยว ได้ก๋วยเตี๋ยวมาสู้พี่น้องกินถุงหมกไง อันนี้มันอย่างน้อยเนาะ มันซื้ออยู่ตลาดพี่น้อง กับข้าวเจ้า หาก๋วยเตี๋ยวสองถุงเลยพี่น้องวาด อันนี้สาวมันก็ได้นี่ไม่เบ้าเผ็ด จามเอ็นพี่น้อง ก็จะเอิ้นจามเอ็นเนาะไอ้ฟังเราเอิ้นจามเอ็นปิ้งซีนติดมันก็ว่าได้แล้วพี่น้อง ปิ้งชิ้นให้เป็นไม้คือลูกชิ้นเนี่ยเนาะพริก กับผักวันนี้ยังสู้กันกินพวกพี่น้อง นี่แม่นี่ยังเงินแม่เนี่ย
ถามป้อม
เออมะขามป้อมพี่น้อง กินมะขามป้อม
ไปให้จำแจวดึกอยู่ดึกดึกก่อน
มะขามป้อมบริษัทกินเด็กๆคนว่าพี่น้องเลย <laughs> อ่ะเป็นยังไงมื้อนี้เว้าให้พี่น้องฟังดู
ม่วนค่ะพี่น้อง ม่วนละเมื่อยนะมานา
อืมอันเจ้ากินแม่นอิหยังน่ะ เอ๊บเต็นว่า
กาละแม่ค่ะ
กาละแม่ แซ่บบ่ใส่เปิดพี่น้องมึงดู
แซ่บอยู่เด้อ อร่อยอยู่
เข้ามากาละแม่มันก็ต้องดำหมดแล้วเนาะ
อืม
ตอนเพิ่นซื้ออยู่อั่นผากออกมาเนาะทางออกมาเนาะ พี่น้อง แซ่บแซ่บบ่ ยอด จะได้หยังสู้กันกินเนาะมาแล้วนะค่อยติดตามนะแม่เนาะ
มีแต่ของกินกันหมดเลย
<laughs>
กินจนเมื่อยเลยพี่น้อง
กินจนเมื่อย มื้อนี้ก็ได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ทึ่งก๋วยเตี๋ยวทึ่งเฮ็ดหยังสู้กินเติมด้วยกันเนาะ อาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจทุกการรับชมกันติดตามสำหรับใครพี่น้อง ไว้พรไม่คลิปหน้าแซ่บๆรอชมในสาวดาวบริสานได้อพี่น้อง